ยังไม่เหลานะครับ ก็เลยไหนๆทำแล้วก็เลย พันตรงนี้นะครับพันพัน ให้มันจับ เท่าๆกันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวไปทำก่อน อันนี้น่าจะเหมาะกับการยิงนกนะครับเพราะมันถ่าง ถ่างแบบสวยเลยอะ ถ้ายิงนกผมจะชอบทางถ่างอย่างนี้นะครับ นี่ก็เหลือ เหลือเอากระดาษทรายแต่งให้มันเนียนนะครับ เดี๋ยวไปรอชมอันสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเหลาคร่าวๆให้ดูนะครับสาเหตุที่ผมใส่แว่นนะครับคือ ป้องกันนะครับป้องกันใบมีด ที่มันจะหักแล้วก็เด่นใส่ตานะครับอันนี้อันตรายนะครับเราต้องป้องกันไว้ก่อนไม่ได้ใส่เพื่อความเท่นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ
ห้าโมงที่สามสิบห้าบาท
นี่
เมาดิ
อันนี้ยังไม่ได้มัดยางต้องใส่ยางบอล
มานี่เลยไม่ได้แล้ว
เพราะว่าเอาไว้ยิงนกนะครับตัวนี้
ไม่รู้เหรอ
อันนี้ไว้ยิงปลานะ ตัวนี้มีลูกเล่นหน่อยคือทำเป็นเหลี่ยมนะ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำแล้วให้มันอิ่มน้ำถ้าถ้าไม่แช่น้ำมันจะร้าวนะ มันจะไม่สวย แช่น้ำสักคืนนึง ทาแลกเกอร์นะครับก็ใช้ได้นะครับ อันนี้มัดยางให้ดูเฉย โอเคครับฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวไปลองทดสอบกัน
เออ โอ้ใส่เนี่ยมันซื้อมาแล้วเนี่ย
ใช้ได้นะ เดี๋ยวจะถอดไปแช่น้ำไว้ก่อน พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมัดใหม่นะ แช่น้ำเสร็จจะเอามาเคลือบแลกเกอร์ เดี๋ยวคืนนี้จะลอง ไปทดลองให้ดูนะครับสำหรับ ตัวนี้เนาะ นี่ สำหรับตัวนี้เมื่อกี้ผมลองมัดยิงดูแล้วแหละใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ทำเป็นเหลี่ยม เห็นไหมครับจะมีเหลี่ยม กระดาษทรายมาขัดนะครับแลกเกอร์ลงจะสวยมาก ครับผมฝากติดติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวลอง จะพา ไปลองคืนนี้ครับ ว่าจะโอเคไหม ว่าจะแม่นไหมนะครับ อีกง่ามนะครับทีแรกว่าจะ เก็บเอาไว้ก่อนยังไม่เหลานะครับ ก็เลยไหนๆทำแล้วก็เลยทำให้เสร็จนะครับ อันนี้จะเอียงซ้ายหน่อยนึง นะครับ สมมติว่าเราถนัดขวานะครับ นี่ มันจะเอียงพอดีเลยนะครับนี่ เอียงเอียงออกมาฝั่งนี้นะครับ ส่วนด้ามนะครับผมทำไม่ยาวครับตัวนี้เบามากครับไม้แค นะครับไม้แคนานะครับมันจะเบามากเลย แทบไม่มีน้ำหนักเลยนะครับ แต่มันแข็งแรงมากนะครับ อันนี้ยิงปลาได้นะครับยิงปลายิงนกได้ นะครับ เดี๋ยวเชือกถักถักถักตรงนี้สวยงามเลยครับ โอเคครับรอติดตามนะครับ วันนั้นเดินมางูเหลือมยังใหญ่เลย อยู่ในป่านี่ หนึ่งแต้มครับ น้องๆแมวเนี่ยครับมันมาขุดหัวเนี่ยกิน หัวเหี้ยวหญ้าเหี้ยวหมูนะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้เลยนี่ มันเจอผมก็เลย ลงมานี่พอลงมานี่มันก็กระโดดลงนาไป ผมก็ตามยอดข้าวไปนะครับ ไล่ครับตีน้ำไล่ แล้ว ผมไปลัดอยู่ขอบบ่อเนอะ ผมกระโดดขึ้นขอบบ่อไปนะครับ แล้วมันไปหยุดนะครับก็เลยได้ยิง หืมกำลังจะกลับเลยเนี่ยแต่ว่าวันนี้แห้วนะครับไม่ได้ผลงานอะไรให้ดู ก็ยังถือว่าได้แต้มอยู่นะครับ ให้ดูสายอีกรอบหนึ่ง ชัดๆขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เท่าๆกันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวไปทำก่อนจะได้ไปถ่าย ให้ตัดคลิปให้ดูนะครับ ใหญ่จริงครับหนูแถวนี้ เพราะมันยังไม่ถึงฤดูกาล แถวนี้ถ้ายังไม่ถึงฤดูกาลจะไม่มีใครล่าเลยหนู ยกเว้นช่วงที่เขา เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ คราวนี้แหละ ไปตรงไหนมีแต่บ่วงดักหนูเต็มไปหมดเลย ไอ้ มาไงเนี่ย ตกใจหมดเลยหมา หมาวิ่งมาตกใจหมด ไปแล้ว ได้แล้วมั้ง เรียบร้อยครับเดี๋ยวขางไฟให้มัน แห้งๆ มันจะได้ไม่มีน้ำเนาะ ขางแค่ขางให้มันแห้งๆเฉยๆครับไม่ได้ถึงกับย่าง ตัวโคตรใหญ่ขนาดทำแล้วนะเนี่ย สุดยอดครับวันนี้ ไม่ได้มีคลิปเปิดนะครับไม่ได้เปิดคลิปมาแล้วแบบ ตั้งใจว่าจะถ่ายให้ดูพอดีผมเดินวน เดินวนเป็นรอบเลย เดินวนรอบคันนานะครับ เดินไปหลายแหล่งแหล่งเมื่อคืนก่อนก็ไปนะครับ แต่ไม่เจออะไรสักอย่างเลย ผมก็เลยวนมากะว่าจะมาเดินยิงยิงปลาให้ดูครับ ส่องไปยังไงมันก็ไม่เจอ จนจะกลับบ้านจะจะกลับบ้านจะก้าวขึ้นคันนาอยู่แล้วครับ ผ่านอีกคันนาเดียวก็จะ อ่าไปที่รถละ นี่นะครับมาเจอมันพอดีเลย ก็เลยได้ยิงให้ดูนะครับก็เลยไม่มีคลิปเปิดให้ดูนะครับก็มาถึงก็ใส่เลยนะครับ ถ้า คลิปไม่มีแบบการแบบ จัดอะไรมาเลยครับมาถึงก็ใส่เลยครับ จริงๆย่างไปเลยได้เลยนะเนี่ย ย่างพร้อมกินน่ะ แต่ว่ามันใหญ่นะ มันใหญ่คราวนี้ผมเป็นคนหาเป็นคน ทำนะครับมันก็จะกินไม่สนิท โอเคนะครับพอแห้งๆพอ ให้มันแห้งๆพอนะครับ มันจะได้ไม่เป็นน้ำหยด อันนี้มีเลือด อยู่นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับพอให้มันผิวมันแห้งๆเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เอาไว้ เผื่อมีใครอยากได้ก็ขายไปเลยครับ เพราะไม่กินอยู่แล้วครับ ถุงนะครับ ดมก่อนว่ารอยเขาใส่อะไรไว้ ถ้าเป็นน้ำเปล่าก็จัดเลยครับ วิธีการของผมนะครับถ้าไม่มีถุง แต่ถ้ามันเห็นขวดนะครับส่วนมากแถว แถวนี้มันจะมีขวด นะครับ พวกมาตกปลาตกอะไรพวกมานาเขาจะถือขวดน้ำมากินนะครับเขาก็จะทิ้งขวดเรี่ยราดไปหมด เปิดโต๊ะนะครับ อู้ใหญ่ เอาออกก่อนเออ แน่เสียงปลาช่อนมากินพุงหนูแน่ๆเลย โอเคครับคืนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ อ่าคืนนี้ก็ ฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับเดี๋ยวกลับบ้านกันไปตัดคลิปนะครับผม คืนนี้จะได้อ่าเอาลงเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ